สวัสดีครับฟิลนะครับที่ปรึกษาการขาย Deepal Galax สาขากาญจนาภิเษกนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพบกับน้องง่วง Lumin นะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับ นะครับหน้าตาดีไซน์นะครับสมฉายาน้องง่วงนะครับด้วยความที่ดีไซน์หลอดไฟหน้านะครับน้องจะมีความเป็นตาปืนนิดๆนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขอบสิบสี่ นะครับ ไซส์ยาง หนึ่งหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบสี่ นะครับ ดีไซน์กระจกมองข้างนะครับสวยงามบานประตูบานใหญ่นะครับทำให้ขึ้นลงรถได้ง่ายนะครับตัวตรงช่องตรงกลางระหว่างตัวรถกับตัวหลังคานะครับดีไซน์ออกมาให้เป็นสีดำนะครับเวลาเรามองจากทางไกลนะครับมองจากไกลๆมองตัวรถมาเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนตัวหลังคากับตัวรถมันจะแยกส่วนออกจากกันเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับที่เปิดตัวสวิตช์ล็อกอยู่ด้านล่างนะครับบริเวณเหนือป้ายทะเบียน นะครับ เปิดมาด้านหลังเก็บสัมภาระได้ นะครับหรือว่าถ้าลูกค้า นะครับ ต้องการใช้พื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้นนะครับ เราสามารถพับเบาะได้ นะครับเพื่อเพิ่มความจุห้องสัมภาระท้ายได้ นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับดีไซน์สวยงามนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวเจ้าเจ้าง่วง Lumin ตัวนี้ นะครับ ต่อมาเรามาดูตัวประตูกันนะครับตัวประตูนะครับวิธีการเปิดนะครับ เอานิ้วดันตรงมุมนะครับแล้วก็ดึงออกมาประตูดีไซน์ออกมาให้มีขนาดใหญ่กว้างนะครับเพื่อที่จะให้ผู้โดยสารตอนหลังนะครับขึ้นลงได้ง่าย นะครับอ่าเรามาดูการพับเบาะกัน นะครับเบาะเป็นพับมือนะครับนะครับขึ้นลงได้ง่าย นะครับผู้โดยสารตอนหลังผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดู นี่ครับนั่งสบายขาผมมีที่เหลือนะตัวหัวผมไม่ติด นะครับตัวนี้ภายในออกแบบมาสำหรับนั่งได้ผู้ใหญ่สี่คนถึงห้าคนนะครับนั่งสบายนะครับ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว เอ ซี นะครับตัว เอ ซี ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับภายในจะมีหนึ่งสีนะครับก็คือเป็นสีเทาภายในส้ม นะครับเป็นสีแบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวฟูพาชมด้านในกัน ตัวภายในนะครับภายในสองสีสีเทาส้มนะครับจะเป็นสีทูโทนทั้งคันเลยนะครับมีกระจกบานใหญ่นะครับรวมถึงกระจกด้านหลังนะครับด้านหลังมีกระจก เพื่อให้ผู้โดยสารตอนหลังนะครับไม่รู้สึกอึดอัดแล้วก็ทำให้รถกว้างขึ้นนะครับตัวพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับฝั่งขวานะครับเป็นเกี่ยวกับเมนูการเพิ่มลดเสียงนะครับก็ส่วนเมนูฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นในเรื่องในส่วนของการรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนแทร็กเพลงนะครับ ตัวด้านล่างนะครับไล่ตั้งแต่ปุ่มซ้ายสุดนะครับตัวนี้เป็นการ ปิดเสียงสั่งเคาะภายนอก เวลาเราเข้าเกียร์ R หรือเกียร์ถอยหลังนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ตัวปุ่มที่สองตัวนี้นะครับเป็นปุ่มเช็คลมยางตัว ที พี เอ็ม เอส นะครับตัวรถเราเนี่ยจะมีระบบเช็คลมยางอัตโนมัติเช็คจากหน้าจอได้นะครับตัวตัวต่อไปปุ่ม Reset นะครับตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนเมนูที่โชว์บนเรือนไมล์นะครับอย่างเช่น Trip A Trip B นะครับหรือว่าดูกำลังไฟต่างๆ นะครับ ตัวสุดท้ายฝั่งขวาสุดนะครับที่เป็นตัวเลขนะครับตัวนี้เป็นการปรับองศาไฟหน้าของไฟหน้ารถนะครับโดยเลขศูนย์เลขศูนย์คือจะยิงเป็นเส้นตรงนะครับแต่กรณีที่เราบรรทุกของหนักหน้าเชิดนะครับเราก็ปรับลงมานะครับปรับได้สูงสุดถึงระดับห้าคือกดไฟต่ำลงเพื่อไม่ให้ไฟยังตารถที่สวนเข้ามา ต่อมานะครับตัวเกียร์นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์แบบหมุนนะครับเกียร์ไฟฟ้าจะมีเป็น เป็นเกียร์ D เกียร์ N เกียร์ R นะครับโดยวิธีการเปลี่ยนเกียร์นะครับเราเหยียบเบรกนะครับแล้วเราหมุนให้ไฟสีส้มไปอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ นะครับสมมุติถ้าเราหยุดใช้งานต้องการจอดรถนะครับเราหมุนมาที่เกียร์ N นะครับแล้วทำงานร่วมกับตัวเบรกมือ นะครับ ส่วนตัว E กับตัว S ตัวนี้เป็นโหมดการขับขี่นะครับโดยน้อง Lumin ตัวนี้มีสองโหมดนะครับคือโหมด Eco และโหมด Sport นะครับ เปิดปิดกระจกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับจะอยู่ตรงกลางนะครับรวมถึงตัว สั่งล็อกรถปลดล็อกรถ นะครับ ตัวการเชื่อมต่อนะครับหน้าจอตัวนี้จะมีเป็นหน้าจอดิจิตอล นะครับ โดยเมนูที่ให้มากับรถนะครับจะมีตัวแผนที่ นะครับมีวิทยุนะครับมีดนตรีก็คืออ่าเป็นเวลาเราต่อบลูทูธหรือแล้วแต่นะครับรวมถึงเมนูการรับสายวางสายโทรศัพท์ในรถ นะครับตัว Car Auto ตัวนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับตัวรถ นะครับโดยลูกค้านะครับสามารถโหลดผ่าน คิว อาร์ Code ของหน้าจอได้เลยนะครับเพื่อให้โทรศัพท์กับตัวรถสามารถ sync กันได้ นะครับ ต่อมานะครับเมนูตัวจัดการไฟล์นะครับตัวนี้กรณีที่เราเอา ยู เอส บี หรือแฟลชไดรฟ์มาเสียบ เสียบที่ตัวรถนะครับรูปภาพไฟล์หนังไฟล์เพลงหรือตัวเอกสารลูกค้าสามารถมาเปิดดูจากตัวตัวจัดการไฟล์ได้เลย นะครับต่อไปเมนูยานพาหนะ นะครับตัวนี้ สามารถ ปรับเกี่ยวกับระบบของรถนะครับโดยเมนูแรกไฟบนยานพาหนะนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ Follow Me Home นะครับกรณีที่เราดับเครื่องนะครับเราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้ไฟหน้ารถติดค้างไว้กี่วินะครับเผื่อเป็นไฟสองทางเวลาเราเข้าบ้านเปิดประตูหรือไขกุญแจหรือถ้าเราไม่ต้องการนะครับเราสามารถกดปิดได้เลยกรณีที่ปิดก็คือเราดับเครื่องปุ๊บระบบไฟตัดไฟหน้าจะปิดอัตโนมัติ นะครับ เมนูต่อไปนะครับยานพาหนะนะครับตัวนี้เราสามารถตั้งค่าได้ จะมีสองเมนูนะครับก็คือปลดล็อกอัตโนมัติเมื่อกุญแจเข้าใกล้รถนะครับตัวนี้ กรณีที่เราไม่ได้กดปลดล็อกจากกุญแจนะครับเราสามเราเดินเข้ามาใกล้รถเนี่ยรถเจอสัญญาณกุญแจรถจะปลดล็อกประตูให้อัตโนมัตินะครับรวมถึงจังหวะที่เราเดินออกจากรถนะครับถ้าเราเดินห่างจากตัวรถรถไม่พบสัญญาณกุญแจเกินระยะที่กำหนดเนี่ยรถก็จะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นเกี่ยวปรับเกี่ยวกับระบบ การปรับอากาศภายในรถ นะครับตัวนี้มันจะทำงานอัตโนมัตินะครับมีทั้งระบบ ลดความชื้นโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็รวมถึงระบบที่ระบายอากาศภายในรถเป็นอ่าเป็นระยะนะครับโดยทั้งสองโหมดนะครับถ้าเราเปิดการใช้งานเนี่ยรถจะทำงานอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องตั้งค่าอะไร นะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวการอัปเกรดระบบ นะครับตัวนี้นะครับมันจะเป็นการระบบแบบ โอ ที เอ หรือว่า on the air นะครับโดยสมมุติว่าถ้าซอฟต์แวร์มีการอัปเดตนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาดูในเมนูนี้ได้เลยนะครับเราสามารถกดอัปเดตเองได้อัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องเข้ามาที่ศูนย์นะครับ อ่าตัวโดยตัวการอัปเดตนะครับจะมีเมนูการตั้งค่าก็คือเราสามารถตั้งค่าได้ว่าดาวน์โหลดอัตโนมัติเมื่อเครือข่าย Wi-Fi อนุญาตหรือกรณีที่เราจอดรถอยู่ที่บ้านหรือจอดที่ไหนที่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ เมนูต่อไปนะครับการตั้งค่าระบบนะครับตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับการเชื่อมต่อต่างๆของรถยนต์นะครับโดยตัวเครือข่ายเนี่ยก็คือเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับรถสามารถ เชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัวอินเทอร์เน็ตภายนอกได้นะครับ ต่อมาตัวบลูทูธนะครับตัวนี้ก็คือเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับเป็นการ sync ข้อมูลหรือการเปิดเพลงต่างๆนะครับ ต่อมาตัวระบบนะครับตัวภาษาที่มากับรถปรับตั้งค่าได้สามภาษานะครับมีไทยอังกฤษจีน นะครับโดยสามารถตั้งเวลารูปแบบเวลารูปแบบวันที่ได้นะครับ ส่วน ตัวระดับเสียงสัมผัสนะครับตัวนี้ก็คือเสียงปุ่มกด นะครับอยู่ที่ว่าเราชอบเสียงดังแบบไหนหรือว่าบางคนอาจจะไม่ชอบก็เลือกปิดเสียงได้เลย นะครับรวมถึงเสียงต่างๆอย่างเช่นเสียงขณะโทรศัพท์เสียงขณะเปิดเพลงนะครับเสียงขณะเปิด Navigator นะครับรวมถึงเสียงพูดเสียงพูดก็คือเป็นเสียงที่อีกอ่าฝั่งตรงข้ามพูดมาหาเรานะครับเราสามารถปรับแต่งค่าความดังได้ นะครับ ต่อมาตัวหน้าจอนะครับหน้าจอสามารถปรับความสว่างได้สิบระดับ นะครับหรือว่าเราสามารถตั้งค่าอัตโนมัติได้นะครับอัตโนมัติก็คือถ้ารถมันจับได้ว่ามีแสงน้อยมันจะปรับค่าหน้าจอให้อ่าสว่างน้อยลงนะครับเพื่อไม่ให้แยงตาเราหรือเวลาเวลาเราขับเวลากลางคืน นะครับตัวหน้าจอนะครับสามารถปรับความสว่างได้สิบระดับนะครับหรือว่าเราสามารถให้มันแสดงผลอัตโนมัติก็ได้โดยตัวรถจะ จับแสงสว่างที่รถมีนะครับถ้าแสงน้อยนะครับรถมันจะ ปรับเป็นรูปแบบของกลางคืนนะครับโดยมันจะลดแสงสว่างให้นะครับเพื่อไม่ให้แสงมันแยงตาเราขณะขับขี่ นะครับ อ่าต่อมาจะเป็นตัวปลดล็อกการเล่นวิดีโอขณะขับรถนะครับตัวนี้ถ้าสมมุติเราอยากจะเปิดคลิปวิดีโอนะครับเราสามเราต้องมาปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะครับมากดอนุญาต นะครับวิดีโอถึงจะเล่นได้ นะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับการปิดหน้าจอการปิดหน้าจอเนี่ยเราเลือกได้สามแบบนะครับโดยเวลาปกติเวลาปิดหรือพักหน้าจอเนี่ย มันจะโชว์ในรูปแบบของนาฬิกานะครับโดยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเป็นนาฬิกาดิจิตอล นะครับหรือว่าเอาเป็นนาฬิกาอนาล็อกนาฬิกาเข็ม นะครับหรือบางท่านอาจจะไม่ชอบนะครับปิดเป็นหน้าจอดำได้เลย นะครับโดยวิธีการปลดล็อกนะครับเราแค่แตะที่หน้าจอตรงไหนก็ได้หนึ่งที นะครับหน้าจอก็จะกลับมาทำงานปกติ นะครับเมนูต่อไปเสียงประกอบนะครับตัวนี้จะเป็นเมนูการปรับแต่งตัว Equalizer นะครับปรับเสียงต่ำเสียงสูงเสียงแหลมนะครับสามารถมาปรับตรงนี้ได้ นะครับอ่าสองเมนูสุดท้ายตัวนี้ เป็นเมนูติดรถเอาไว้ให้ช่างบำรุงรักษานะครับการคืนค่าโรงงานคือการรีเซ็ตค่าทั้งหมดของรถ นะครับเมนูเกี่ยวกับเครื่องนี้นะครับตัวนี้จะเป็นการบอกเวอร์ชั่นนะครับทั้งหมดของตัวหน้าจอนะปัจจุบันว่าตอนนี้เวอร์หน้าจอเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับมีบลูทูธมี Android เวอร์ชันไหนเข้ามาแล้ว นะครับรวมถึงมีเรียกวินรถให้ลูกค้าด้วย นะครับ ต่อมาตัวด้านล่างนะครับด้านล่างตัวนี้จะเป็นปุ่มนะครับเอาไว้ปรับตัวระบบปรับอากาศ ฝั่งซ้ายเป็นปรับแรงลม ฝั่งขวาเป็นปรับอุณหภูมิ นะครับโดยสามแถวด้านบน นะครับตัวนี้เป็นเป็นการปรับโหมด การทำงานของอากาศภายในรถนะครับเป็นรับลมภายนอกนะครับหรือเป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถ นะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นทิศทางลมเป่าหน้าเป่าเท้าหรือเป่าหน้าเป่าเท้า ทั้งคู่ นะครับตัวไล่ฝ้าหน้านะครับตัวนี้จะอยู่ที่ปุ่มทิศปรับทิศทางแรงลมนะครับโดยการกดให้ไฟสีส้มขึ้น นะครับตัวนี้จะเป็นการเอาอากาศภายนอกเข้ามาแล้วก็เป็นการไล่ฝ้ากระจกหน้าด้วย นะครับ โดยการเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับรถคันนี้มีจุดเชื่อมต่อให้สองจุดนะครับโดยมีด้านหน้าหนึ่งจุดนะครับเป็น ยู เอส บี Type A นะครับแล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งจุดนะครับเป็น Type A เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีตัวหัวแจ็คสิบสองโวลต์ให้นะครับกรณีที่ลูกค้าต้องการติดอุปกรณ์เสริม นะครับ โดยระบบความปลอดภัยของน้องง่วง Lumin นะครับตัวนี้เรามีแอร์แบ็กคู่หน้าให้สองจุดนะครับมีกล้องมองหลังให้นะครับรวมถึงเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกันชนด้านหลังนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือข้อมูลเกี่ยวกับน้องง่วง Lumin นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจทดลองขับนะครับสามารถมาเจอฟิลได้ที่โชว์รูม Deepal Galax สาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับหรือติดต่อฟิลได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง สาม เก้า สอง สาม ห้า สี่ นะครับฟิลรอบริการลูกค้าทุกท่านนะครับท่านไหนสนใจติดต่อฟิลมาได้เลยนะครับ